สวัสดีครับ พบกับช่องอุ้งซิ่งนะครับ วันนี้พามาดูโครงบิ๊กจิ๋วครับ
ช่างนอนน้องแค้นครับ
นี่ครับ ช่างเนาะหนองแคนนะครับ มา
น้องแค้นบอกบ่ฮู้เรื่องนำเขาดอก
ต่อราคาครับวันนี้
<laughs>
นี่เป็น เก้าสิบห้า ครับ เครื่อง เก้าสิบห้า ใครสนใจเครื่องก็ทักได้นะครับ วันนี้จะมาเอาแต่โครงครับ
ช่างนอนน้องแค้น
ฝากช่องด้วยนะครับช่างเหนาะหนองแคนครับ
ซ่อมซ่อมรถซ่อมรถ
นี่ครับร้านช่างเหนาะครับ
รับซ่อมรถ
ซ่อมปะยางทุกอย่างครับ ซ่อมทุกอย่าง
เฮ็ดช่วงล่างรถยนต์นำ
อืม
อืม
ทำทุกอย่างครับอยู่นี่
มีเวลาเฮ็ดเฮ็ด
<laughs> นี่มาดูโครงครับ โอ้ย้อนแสงย้อนแสง
ลงหยังลงหยัง YouTube บ่
YouTube
เอาลงหลายๆนาทีเลยมันจังอันนี้มันอิหยังซั่นน่ะนี่นี่ตัวโน่นๆนี่อิหยัง
อันนู้นในฝามันซื้อ
โอ้ยเพิ่นก็ทาสีเบิดอันนี้ดีหรอ ทาสีจะคนซื้อก็มันอันนี้เอาคนสิเอามันสุดยอดซะเด้
ต้องไปทำใหม่ครับ
เสียดายอยู่ได้นี่แต่ว่าก็เออบ่มีทุนเนาะต้องขายที่แรกว่าสิเฮ็ดเฮ็ดไว้เองเฮ็ดนี่แหละตัวนี้แหละคือนี่คล้ายๆกันตัวหนังสือ
ใครรู้ว่าเป็นปีกรุ่นไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
มีคนเบิ่งแล้วบ่หึถ่ายทอดสดบ่เขาจังได๋สดบ่
อันนี้ถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปมันก็สดลง TikTok สดเลย มีคนติดตามห้าพันแล้วบ่ TikTok โฉมใหม่
น่าจะเป็นโฉมใหม่นะครับ
ไปสิฮู้เขาขายเขาก็ซื้อไปเลยนะ
เป็นเครื่องเก้าห้า นะครับ
สามพันห้าคุ้มอยู่ดอกทางกิโลมันก็เลยละสามพันห้า
นี่ครับ คุณตัดจบวันนี้ครับ
เขาเอิ้นว่าแบ่งกันใช้
อืม
อย่าว่าไปขายกิโล